สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวจากทวิตเตอร์ของเจ๊จุกนะครับ คลองสามได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความ เอาไว้ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกว่ากัดกันรอบนี้เจ๊เอาใจช่วยฝั่งทะลุฟ้าเต็มที่เลยนะคะลงทุนไปหาความจริงมาให้จากปากไอ้เพชรพระอุมา หัวหน้าแก๊งทะลุแก๊สที่มาชี้แจงในไลฟ์ว่าเหตุปาระเบิดที่ผ่านฟ้า ม็อบ เก้า ตุลาเด็กมันทำเองส่วนไอ้ตัวที่มีเรื่องเมื่อคืนชื่อไอ้ตีพวกที่ชอบใส่ร้ายว่าเป็นมือที่สามไปฟังกันเอาแฮชแท็กม็อบ สิบสาม ตุลาโดยในคลิปเป็นคลิปไลฟ์สดจาก เฟซบุ๊ก ชื่อเพชรพระอุมาโดยเจ๊จุกเจ๊จุกเนี่ยนะครับอ้างว่า เป็นหัวหน้าแก๊งทะลุแก๊สไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์ในวันที่มีเหตุการณ์ชุลมุนที่สะพานผ่านฟ้าลีลา เรื่องมันบอกว่าเริ่มต้นจากคืนวันที่เก้าวันนั้นผมพาเด็กทะลุแก๊สขับไปนะแล้วเราถูกปิดหมดเลยตรงเส้นตลาดแม้นสีนางเลิ้งก็ถูกปิดถูกตั้งด่านหมดเลยวันนั้นผมก็ไลฟ์อยู่แต่ผมต้องขับรถวกกลับมาเส้นสะพานผ่านฟ้าเจอคอฝอเท่านั้นแหละผมควบคุมเด็กๆไม่อยู่เกิดความชุลมุนผมก็อยู่ในนั้นเราไม่ได้ต้องการมาทำลายม็อบเพราะเขาเลิกตอนทุ่มครึ่งแต่เหตุการณ์มันเกิดตอนหนึ่งทุ่มก็กราบขออภัยสถานการณ์ตอนนั้นมันชุลมุนมากนะเราไม่ได้จะไปเล่นตรงสะพานผ่านฟ้านะกราบขออภัยเหตุการณ์มันพาไปตามสถานการณ์กราบขออภัยด้วยแล้วน้องคนที่ถูกทำร้ายเมื่อวานเขาก็ไปเจอเจ้าตีเขาเห็นเจ้าตีอยู่ในเฟรมไลฟ์สดตอนนั้นตรงสะพานผ่านฟ้าก็เลยไม่ถามเจ้าตีอาจจะมีกริยาคำพูดผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าเขาใช้คำพูดยังไงแต่มันเป็นน้องๆที่ผมก็รู้จักกันดีแล้วเขาก็รู้จักผมถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้น เด็กๆทะลุแก๊ส หน้ากราบน้ากราบขอวิงวอนนะเรามาดีแล้วเราอย่าทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเราเสียเป็นเด็กก้าวร้าวเป็นเด็กเกเรเป็นอันธพาลอย่าหาทำเด็กๆถ้ารักน้าเพราะน้าก็ไม่ทิ้งพวกเองแชร์ไปด้วยอย่าทำให้น้าปวดหัวเลยแค่คดีความหมายจับพวกข่มขู่กันก็เยอะแล้วอย่าหาเรื่องให้ปวดหัวเลยสู้ไปด้วยกันดีกว่าศัตรูเราคือเผด็จการคือประยุทธ์อย่ามาไฟกันเองอย่ามาบวกกันเองอย่ามาทะเลาะกันเองจับมือไว้สามัคคีกันไว้เดี๋ยววันนี้เจอหน้างานผมบอกให้น้องๆเด็กๆรวมตัวกันแล้วผมจะพูดกับเขาวางแผนว่าเราคือเพื่อนพ้องน้องพี่เรามาต่อสู้ขับไล่เผด็จการไม่ใช่มาสู้กันเองนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่คลิปวิดีโอที่เจ๊จุกคลองสามนั้นนั้นได้เอามาโพสต์เอาไว้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า ไอ้เพชรพระอุมาที่เจ๊จุกว่านั้นคือใคร คือใครที่ เป็นหัวหน้าแก๊งทะลุแก๊สแล้วก็ออกมายอมรับนะว่าวันที่เกิดเหตุนั้นคุมเด็กไม่ได้ครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้โอเค เรื่องมันเริ่มต้นจากคืนวันที่เก้าวันนั้นผมพาเด็กๆทะลุแก๊สขับไป นะ เบ็ดเสร็จเราถูกปิดหมดเลย ถูกปิดหมดตรงเส้นไอ้อะไรนะตลาดแม้นสีนางเลิ้งถูกปิดถูกตั้งด่านหมดเลยวันนั้นผมก็ไลฟ์อยู่เบ็ดเสร็จผมต้อง ขับรถวกกลับมา มามาเส้นสะพานผ่านฟ้าปุ๊บเจอคอฝอ นะเจอคอฝอเสร็จปุ๊บ เท่านั้นแหละ ผมควบคุมเด็กๆไม่อยู่เกิดความชุลมุนปาตุ้มตั้มตุ้มตั้มผมก็อยู่ในนั้นเราไม่ได้ต้องการมาทำลายม็อบเพราะม็อบเขาเลิกทุ่มครึ่งใช่ไหมแต่เหตุการณ์มันเกิดตอนทุ่มหนึ่งก็กราบขออภัย สถานการณ์ตอนนั้นมันชุลมุนมากนะ เราไม่ได้กะไปเล่นตรงสะพานผ่านฟ้านะกราบขออภัยเหตุการณ์มันพาไปตามสถานการณ์นะครับกราบขออภัยด้วยนั่นแหละเสร็จปุ๊บ แล้ว น้องคนที่ถูกทำร้ายเมื่อวานเขาไปเจอเขาไปเจอเจ้าตีเขาเห็นเจ้าตีอยู่ในเฟรมไลฟ์สดตอนนั้นตรงสะพานผ่านฟ้าก็เลยไปถามเจ้าตีแต่ว่าอาจจะมีกริยาคำพูดผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าเขาใช้คำพูดกริยาไงแต่มันเป็นน้องๆที่ผม ก็รู้จักกันดีแล้วเขาก็รู้จักผม นะถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็กๆทะลุแก๊สนะกราบขอวิงวอนนะเรามาดีแล้วเราอย่าทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเราเสียเป็นเด็กก้าวร้าวเป็นเด็กเกเรเป็นอันธพาลอย่าหาทำเด็กๆถ้ารักนะนะเพราะนะก็ไม่ทิ้งพวกเอง แชร์ไปด้วย นั้นอย่าทำให้น้าปวดหัวเลยแค่นี้คดีความหมายจับ พวกข่มขู่ฆ่ากันเยอะแล้วอย่าหาเรื่องให้กูปวดหัวเลย สู้ไปด้วยกันดีกว่าศัตรูเราคือเผด็จการคือไอ้เหี้ยตู่นะจ๊ะพ่อมึงสี่แปดปีแล้วนะไอ้สัตว์นั่นแหละอย่ามาไฟกันเองอย่ามาบวกกันเองอย่ามาทะเลาะกันเอง จับมือไว้สามัคคีกันไว้เดี๋ยววันนี้เจอหน้างานผมบอกให้น้องๆเด็กๆรวมตัวกันแล้วผมจะพูดกับเขาวางแนวทางกันไว้เราคือเพื่อนพ้องน้องพี่เรามาต่อสู้ขับไล่เผด็จการไม่ใช่มาไฟกันเอง